สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าไทยก็จะมาทำแกงเขียวหวานหมูค่ะ เราจะทำแกงเขียวหวานหมูกันค่ะ วันนี้ทำแค่พอทาน1ชามพอค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากที่เราล้างหมูทำความสะอาดแล้วเราก็มาเตรียมหั่นหมูหั่นมะเขือค่ะทำแค่ชามเดียวพริกแกงเขียวหวานเราซื้อมาค่ะ แต่ว่าเราจะมาผสมใหม่ ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปแล้วก็กระเทียมนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กะทิขวดค่ะ ลงมาแกง เราแกงน้อยๆ แกงแค่พอทาน ใส่พริกลงไปผัด ในกะทิเลยค่ะ ในกะทิของเราก็จะใส่น้ำมันพืชนิดนึงนะคะ เพื่อความให้พริกแกงของเราเวลาเราผัดจะหอมมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราคั่วพริกแกงให้หอมๆแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูที่เราหั่นเตรียมเอาไว้แล้วลงไปค่ะ เมนูแกงเขียวหวานก็ทำง่ายๆค่ะ ทำทานได้ทุกบ้านเลยค่ะ เราผัดหมูสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปอีกสักหน่อยนึงค่ะ เติมรสชาติหวานเค็มตามชอบใจเลยค่ะ ทำง่ายๆมากเลยค่ะ อาหารที่บ้านทำทานที่บ้าน หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เพราะว่ากะทิเนี่ยข้นมากค่ะ เราจะเติมน้ำ เพื่อไม่ให้ เข้มข้นเกินไป หลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะรอน้ำให้เดือดค่ะ เราก็จะปรุงรสแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ย่าไทยก็จะใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสอีกเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นพอเดือดดีแล้วเราค่อยมาใส่ผักกันค่ะ แกงเขียวหวานทานกับขนมจีนก็ได้ทำทานกับข้าวก็ได้ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปอีกสักหน่อยนึงค่ะ ใส่มะเขือที่เราล้างทำความสะอาดแช่น้ำไว้ หั่นแช่น้ำไว้ค่ะ มะเขือจะได้ไม่ดำ ใส่ลงไปเลย พอเดือดแล้วเราก็จะมาเติมหัวกะทิที่เหลือ เพื่อให้เข้มข้นดูสีสวยงามนะคะ ใส่ใบโหระพาลงไปอีกสักหน่อย แล้วก็พริกขี้หนูจินดาที่เราหั่นเพื่อแต่งสีให้มีเขียวแดงสวยงามนะคะ แกงเขียวหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟให้กับทุกคนในบ้านแล้วค่ะ วันนี้เราไม่แกงเยอะค่ะ ถ้าเราแกงเยอะแล้วเรากินไม่หมดก็จะไม่ค่อยน่ากินนะ เราจะแกงแค่ถ้วยเดียว ใช้กะทิกล่องเล็กๆ กล่องเดียวก็พอค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทานกับไข่เจียว หรือว่าจะมีอาหารอะไรที่ทอดเล็กๆน้อยๆเสริมก็ยังได้ค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วกับข้าวแกงเขียวหวานมื้อนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ